คิดบัญชี
อ่า
อืม
เอ๊ะนี่มันจบม หก ไม่อยากเรียนไม่อยากจะช่วยเตี่ยกับแม่ขายก๋วยเตี๋ยวต่อ
อืม
อ่า
มันก็สามารถจะใช้ความรู้ที่เรียนสายสามัญไปในระดับร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม
อ่าใช่ไม่ใช่
อืม กลับมาบริหารเปิดเป็นแฟรนไชส์เลย
ค่ะ
อ่า
เนี่ย
เออ
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่แต่ว่า
มาวางระบบหน่อย
ทำไมจะต้องเรียนแล้วสายวิชาชีพทำไมไม่เรียนกันจริงจังหลายหลายสาขาในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในระดับปริญญาตรี
อืมอย่างเช่น
คุณใช้เงินสี่ปี
ค่ะ
เรียนภาคเอกมหาวิทยาลัยชนใช้เงินไปล้านหนึ่งเพื่อให้ ลูกสาวหรือลูกลูกลูกของคุณไปเรียน business computer
เออมันมันมันค่ะ
เพื่อเพื่อเรียนจบไปเป็น
มันคืออะไรคะ
เลขา
อ๋อ business computer
อ่ะ business computer คือการใช้
อ่า
Word การใช้ Excel การใช้ Spreadsheet
Excel อ๋อ
ต้องเรียนสี่ปีเลยเหรอคะ
อ่ะก็นี่พวกเขาขยายไง
ค่ะ
เขาขยายเพื่อให้มันมีชื่อว่าปริญญาตรี
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วคุณบอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องรับคนจบปริญญาตรี
อืม
แต่ว่ามาตรฐานปริญญาตรีมันห่วยแตก
ค่ะ
อืม
อืม
แม้กระทั่งงานวิจัยงาน dissertation ของเด็กที่จบปริญญาเอก
เออค่ะ ค่ะ
ยังสู้สมัยพวกผมเรียนจบปริญญาจบปริญญาตรีแล้วเขียน paper ไม่ได้
คือคุณภาพมันตกไปเลย
คุณภาพมันมหาศาลต่างกัน
ค่ะ
อืม
ผมสัมผัสรู้เรื่องหมดคนพวกนี้ เพราะการศึกษาเมืองไทยมันล้มเหลวโดยซึ่งสิ้นเชิง ไม่อย่างนั้นแล้วจะมีหรือ กระบวนทัศน์ที่ว่าจ่ายครบจบแน่
อืม
เพราะมันเป็นธุรกิจไปหมดแล้วนี่
ใช่
แล้วมหาลัยรัฐพอออกนอกระบบก็แข่งขันกันทำมาหากิน
อืม
ค่ะ
อาจารย์คนได้ชั่วโมงละ สองพัน บาท สอนสามชั่วโมง หกพัน บาท ตอนกลางคืนเนี่ยสอนสามชั่วโมง อาจารย์ที่สอน เอ็ม บี เอ นี่เขามีสูตรสำเร็จเลยนะเขามี PowerPoint เลยนะ เขาบินไปสอนที่โน่นที่นี่พอไปถึงเขาปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะจบสามชั่วโมงรับมา หกพัน บินกลับ
อืม
วันอาทิตย์ก็ไปอีก หกพัน เฉลี่ยแล้วอาจารย์เดี๋ยวนี้พวกนี้เงินเดือนเดือนละหลายแสนบาท
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วแล้วก็ขยันเปิดจัง เอ็ม บี เอ ขยันเปิดจัง ปริญญาโท ค่าเราเรียน เจ็ดหมื่น ค่าเรียน แปดหมื่น ค่าเรียนแสนหนึ่งค่าเราเรียน หกหมื่น
อืม
พอจบแล้วสุนัขไม่รับประทานสักคนเลย
หกหมื่นนี่ต่อเทอมนะคะ
ต่อเทอมต่อเทอม
ก็
<laughs>
สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาสมศเนี่ยนะคะเขาเขาทำวิจัยหลายหัวข้อด้วยกันเขาทำวิจัยไปถึงระดับอุดมศึกษานะคะเขาประเมินจากสถาบันอุดมศึกษา สี่สิบสอง แห่งคุณสนธิคะ เขาบอกว่าปรากฏว่าเขาเจอแล้วว่าวุฒิปริญญาเอกเนี่ยมีเพียงร้อยละ สิบสามจุดสองสาม แต่มีการวิจัยพบว่างานวิจัยและงานสร้างสรรค์มีเพียง ศูนย์จุดหนึ่งห้า เรื่องต่อคนต่อปีนะคะ
ก็ใช่ไง
ซึ่งคุณภาพมันต่ำมากเขาบอกว่ามันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานสากลเยอะ
อืม
ต่ำมากมหาศาลเพราะทำไมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
เลยอะ
เด็กสมัยนี้เนี่ยเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย
ค่ะ
จะพึ่งอากูหมด
อากูไหนคะ
Google ไง
Google
อ๋อ
มันง่ายไงพิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วก็ใช้นโยบายใช้หลักตัดแปะ
เออ
ปริ้นมาก็ตัดแปะปริ้นมาตัดแปะเชื่อมโยงคำพูดนี่นิดนึงขีดค่านั้นออกหน่อยนึงใส่
อืม
reference ไม่เหมือนสมัยผมเรียนหนังสือสมัยผมเรียนหนังสือเนี่ยผมจะทำ paper paper หนึ่งเนี่ย ผมต้องเข้าห้องสมุดอ่านหนังสือเจ็ดเล่มแปดเล่มย่อตรงนี้เขียนใส่การ์ดเล็กๆเนี่ยเขียนเขียนเขียนใครใครเป็นคนเขียนหน้าอะไรบรรทัดที่อะไร
ห้องสมุด อ่า
แล้วเข้ามาเรียบเรียงเป็นบทความ
อืม
รุ่นแอนนี่ต้องไหว้เครื่องถ่ายเอกสารค่ะแต่
ซีร็อกอย่างเดียวเลยนะ
แต่รุ่นเนี้ยเขาไหว้ Google เปิดมาว่าจุดธูปไหว้
ว่ากู
<laughs> อากู แอนก็ต้องไปถึงอากูไหนสนับสนุนการศึกษาเด็กอะไร
กูกูเกิล
อ๋อ Google
คือคิดเองไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย
อ่า
เด็กคิดเองไม่เป็นความจำเสื่อมเพราะว่า มันมี memory ในโทรศัพท์มันมี memory ในคอมพิวเตอร์
อืม
เบอร์บ้านยังจำไม่ได้เลยค่ะนั้น
ใช่ ลายมือยังไงไก่เขี่ยเพราะว่ามันใช้
พิมพ์อย่างเดียว
พิมพ์อย่างเดียว
พิมพ์อย่าง
อ่า
ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วเมืองไทย
คุณสุทธิด้วยความสัตย์จริงนะคะไอ้เรื่องพิมพ์อย่างเดียวเนี่ยแอนเจอมากับตัวเองเลยแอนไปเรียนปริญญาโทเนี่ยค่ะ วันแรกที่เลคเชอร์เนี่ยมือมันไม่ไปค่ะ
เออกลับไปจับปากกาแล้วมัน
แล้วเป็นตะคริว <laughs> แล้วเป็นตะคริว
เขียนไม่ออก
มันเขียนไม่ออกค่ะ
คุณไปถามที่ออฟฟิศผมถามเลขาผมอย่างเก๊ก
ค่ะ
ถามไอ้เพชรทุกๆคน ผมเนี่ย ปากกาหมึกซึมที่ใช้เนี่ยใช้มาตลอดชีวิตเลย เขียนอะไรเขียนในหมึกซึม
อืม
ไม่พิมพ์
อืม
เขียนต้นฉบับในอดีตเนี่ยนะเขียนเป็นหน้านะผมเขียนในหมึกซึมเขียนและขีดค่าเขียนและขีดค่าเขียนและขีดค่า
ค่ะ อ๋อ โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ
เพราะผมจำได้สมัยเด็กเพราะเดี๋ยวนี้ที่โรงเรียนเขาก็ไม่สอนกัน
ค่ะ
สมัยเด็กผมใช้ปากกาคอแรงเบอร์ห้า
ขอแรงต้องต้องคัดลายมือใช่ไหมคะใช่
คัดลายมือ
ใช่ถ้าเขียนไม่ดีมันก็เส้น
ผมยังจำได้
ใช่ใช่
แตกอืม
ผมจำได้คัดลายมือ
ใช่ ใช่ จุ่มหมึกเอา
ภาษาอังกฤษผมเขียนสวย ภาษาอังกฤษเขียนสวย อย่างเงี้ยทีอย่างเงี้ย
ดูดูลาย
อืม
ใช่ไหม
เซ็นก็รู้แล้วค่ะ
จริงป่ะ
<laughs> ดูลายเซ็น
ลายเซ็นภาษาอังกฤษลายเซ็นภาษาไทย
เออ
โอ้โหแต่ลายเซ็นไม่เหมือนใคร
แต่ว่าถ้าเป็นเด็กประถมปัจจุบันเขาจะวิ่งเข้าหาคอมพิวเตอร์แล้ว
คอมพิวเตอร์หมด
ใช่ค่ะเขาบอกว่าผลผลิตทางการศึกษาเราเนี่ยขาดอยู่หกอย่างนะคะไม่รู้จริงหรือเปล่าลองทั้งสองท่านลองฟังดูนะคะหนึ่งกล้าและรู้จักแสดงความคิดเห็นต่อชุมชน
ใช่ อืม
สองสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองสามรู้จักทำงานร่วมกันเป็นหมู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสี่รู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองห้ามีความคิดในการพัฒนาและความคิดสร้างสรรค์หกมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ถ้าไม่มีเลยหกข้อนี้ แย่แล้วนะคะแต่เราไม่มีจริงๆนะคะคุณสนธิ
ไม่มีแอนผมผมผมมองอย่างนี้แอน
ค่ะ
การศึกษาเราต้องคิดนอกกรอบแล้ว เรื่องบุคลากรทางการศึกษา
ค่ะ
ผมมองอย่างนี้ผมมองว่าเด็กเนี่ย เด็กช่วงประถมหนึ่งเนี่ยจนกระทั่งถึงป หก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ความคิดต้องปล่อยเขาเปิดกว้าง
อืม
จะไปบังคับเขาไม่ได้
ค่ะ
แต่พอขึ้นมหนึ่งแล้วเนี่ยต้องเข้ากรอบแล้ว
ค่ะ
เพราะเป็นเรื่องวิชาการละเป็นเรื่องหลักคณิตศาสตร์เป็นเรื่องภาษาอังกฤษทุกอย่าง
ค่ะ
และความมีวินัย
ความมีวินัย
อืม
ปหนึ่งถึงปหกเนี่ยผมกลับมองว่าการเอาครูซึ่งจบใหม่ๆมาสอนปหนึ่งถึงปหกเนี่ยอาจจะไม่ work น่าจะเอาคนที่เกษียณแล้วมาสอน
ทำไมคะ
ใช่ค่ะ
คนอายุมากเกษียณแล้วเนี่ยจะมีความเมตตาอยู่ในตัว
อืม
จะมองเด็กปหนึ่งปหกเป็นลูกหลาน
อืม
เหมือนหลานตัวเองอะนะคะ
เหมือนหลานตัวเอง
ให้ความเมตตา
เออ
ให้ความเมตตาให้ความรู้ว่าตัวเองก็มีความรู้อยู่แล้วสอนด้วยความใจเย็น
และมีความหวังดี
ค่ะ
มีความหวังดีเด็กจะแสดงออกอะไรไม่ดุเด็ก
ค่ะ
อืม
นั่นคือการทำให้ความคิดสร้างสรรค์เด็กเกิดขึ้นแต่พอขึ้นมหนึ่งแล้วกลับเข้าระบบที่ค่อนข้างเข้มงวด
อืม
อ๋อ
แล้วผมก็ยังเชื่อ ว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ภาษา วันนั้นผมคุยกับแอนผมยังบอกว่าโรงเรียนที่สอนหลายภาษานี่ที่ผมกลัวคือว่าจบออกมาแล้วไม่ได้ดีสักภาษา
อืม
อืม
แม้แต่ภาษาแม่ตัวเอง
ไม่ได้แม้แต่ภาษาแม่ตัวเอง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วผมกลับมองว่าถ้าจะสอนสองภาษา
ค่ะ
ให้เริ่มตั้งแต่มหนึ่ง
ช้าไปไหมคะ
ไม่ช้า
เหรอคะ
มันจะไปช้าได้ยังไง มันไม่ช้า
ค่ะ
หรือถ้าคุณจะเริ่มปก็ควรจะเป็นปสูงหน่อย
อืม
ไม่ใช่ตั้งแต่ปหนึ่งเลย
อ๋อสมัยเหมือนเหมือนสมัยเราเด็กๆเราจะเรียนปห้าปหก
อืม
เริ่มตั้งแต่ปห้าปหก
เพียงแต่ว่าคุณภาพครูที่สอนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมที่สอนเงื่อนไขที่สอนปัจจัยต่างๆที่เอื้อให้สอนได้ดี
อืมอ่า
อืม
ตรงนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญกลับมาสู่คุณภาพครูเท่านั้นเอง
เออแต่อย่างหนึ่งอันเห็นด้วยกับคุณสนธิว่าเด็ก คือต้องแอบนินทาน้องๆในใน ในสถานีเรานะคะ น้องบางคนเนี่ยจบปริญญาตรีมาเขียนเขียนโน้ตอะไรมาให้เราเนี่ยเขาสะกดผิดสะกดถูกก็มีเยอะนะคะ
บางคนก็
โดยเฉพาะวรรณยุกต์ตัวสะกดเนี่ย
อ่า
สะกดผิดจนเราเราตกใจว่าเฮ้ยนี่มันสะกดผิดไม่น่าผิดอ่ะ
แอน ผมมีหลานคนหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่งจบจากอังกฤษมา
ค่ะ
เอ็ม บี เอ จากมหาลัยแห่งหนึ่งในอังกฤษอย่าพูดเลยชื่ออะไร ส่ง เอส เอ็ม เอส text มาเป็นภาษาอังกฤษให้ผม ผมอ่านแล้วบอกว่า ผมบอกว่าโทษนะผมบอกสมสมัยกูเรียนอยู่แค่มศสี่เนี่ยคือสมัยนั้นกูยังเขียนภาษาอังกฤษได้ดีกว่ามึงเลย
<laughs> เอาจบ เอ็ม บี เอ แล้วล่ะคะ
มันไม่ไหวจริงๆนะ
อ่า
ตกลงไม่ได้ดีสัก
ไม่
คือมันมี
ภาษาหนึ่ง
ไม่
วัฒนธรรมคอมพิวเตอร์ที่ทำให้ภาษามันวิบัติด้วย
ภาษาวิบัติใช่
ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย
อ่า อ๋อเหมือนนะตอนนี้เราขอพักกันสักครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมรายการกันต่อ บอกกันเจงเจงเลยนะ
<laughs>
ไอ้ก็อะไรเจงเจง
จริงๆ
อะไรอ่ะเอ
<laughs> อะไรการ
อะไร
อ
อะไรการ
อ่ะ เอ่อ
แล้วแล้วมีอะไรคะ
ทำไมทำไมนี่มอมาหมายกาศยอยักษ์
หมอ เยอะยักษ์
เออ
และภาษาอังกฤษนะ C U ก็ตัว C
ค่ะแล้วอยู่ค่ะ
แล้วก็ตัว U
เออ
เขาประหยัดคำค่ะ
ไปทำไปอย่าง
แต่ว่ายังคิดถึงเดี๋ยวนี้คิดถุง เหมือนวัยรุ่น
ฮูฮู มีฮูฮู
ฮูฮู
งุ้งงี้งุ้ง
ด้วยฮู
ฮูฮูอูอู
งี้อะไรเงี้ย
งงงิง
ฮูฮูคืออะไรนะฮูฮูหัวเราะ
ฮูหัวเราะฮือฮือเงี้ยค่ะ
เออ
อีอี
อีอีอีนี่คุณโสพลนะคะ
เออ
โสพลเหรอ
เขาเป็นเจ้าพ่อแห่งอีอีอีค่ะ
เหรอ โสพล
โสพลนามสกุลอะไรนะ
ภาษาในเฟซบุ๊ก
ตลกพกพัวโพย
ตลกพกโพย
ตลกพกโพย
ตลกโพยจากมีคนฝากเขาฝากมา
จากปานเทพนะสัมปันอสันปันน้ำ
ปันเทพสันปันน้ำก็ฝากมาอ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมามีเรื่องที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องนะคะเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ